ค่ะเราจะเฮ็ดกุ้งหวานกันนะคะ ใส่กระเทียมกับรากผักชีลงไปผัดก่อนนะคะ ให้หอมนะคะ สำหรับกุ้งเขาก็ ปอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะผัดให้หอมเหลืองก่อนนะคะ ของเราไม่มีอะไรวุ่นวายสับสนนะจ๊ะบ่มีเครื่องปรุงอหย่างมากมายนะคะ ก็เหลืองหอมแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ผัดน้ำตาลให้หอมนะคะ ให้หอมแล้วให้ออกสีนิดนึง ใส่รสดีลงไปนิดเดียวนะคะนี่ค่ะ นิดเดียวแค่นี้ สำหรับส่วนผสมกับพี่น้องเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายสุดแท้แต่นะคะ อันนี้พี่น้องก็ ต้องเบิ่งเอาว่าพี่น้องเฮ็ดหน่อยหรือเฮ็ดหลายนะคะ นี่ค่ะ คั่วน้ำตาลก่อนนะคะ คั่วน้ำตาลในสีสวย จากนั้นเราก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวนะคะ ในช่วงคั่วน้ำตาลต้องระวังนะคะห้ามไหม้นะคะ ถ้าน้ำตาลไหม้มันจะขมนะคะ จะบ่แซ่บนะคะ พี่น้องต้องเบิ่งนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ ใส่กุ้งเขาลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำจากกุ้งออกมาก็จะละลายน้ำตาลนะคะ เห็นไหมคะ น้ำตาลก็จะละลายพร้อมกับน้ำในกุ้งออกมา สีของกุ้งก็จะสวยน่ากินนะคะ เราก็จะ ผัดไปจน น้ำตาลละลายออกไปเคลือบในตัวกุ้ง หมดนะคะ เนี่ยค่ะ การเฮ็ดกุ้งหวานของเราแค่นี้นะคะบ่ต้องใส่อย่างมากมายนะคะ เราจะบีน้ำตาลให้ละลายให้มันเหนียวเหมือน น้ำเชื่อมนะคะ แล้วมันจะเกาะในตัวกุ้งนะคะแล้วจะน่ากินมากเลยนะคะ ไฟต้องแห้งนะคะ ในขั้นตอนนี้ เพราะเขาจะบ่ผัดกุ้งนาน ถ้าผัดกุ้งนานมันจะเหนียว จะบ่น่ากินนะคะ เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับการเฮ็ด กุ้งหวานนี่นะ ให้ลูกหลานกินกับข้าวก็ได้ กินกับข้าวต้มก็ได้ กินกับข้าวคลุกกะปิก็ได้นะคะ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่ง นี่ค่ะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ แป๊บเดียวให้น้ำตาลมันงวดก่อนนะคะ น้ำตาลเริ่มแห้งนะคะ เริ่มเกาะในตัวกุ้งแล้ว เริ่มใช้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวนี้เลยก็จะตักใส่จานให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวคนให้มันงวดกว่านี้นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ ส่ำนี้กำลังใส่ได้แล้วนะคะ พอเดี๋ยวเอาขึ้นไปมันก็จะเย็นพอดีนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะตักใส่จานให้เบิ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะหน้าตาของกุ้งหวานเฮานะคะ กุ้งหวานนะคะ กุ้งสดทำหวาน ทำหวานๆจังซี่จะแซ่บนะคะ กินกับข้าวต้มก็ได้ กินกับข้าวสวยก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ เหมาะสำหรับลูกหลานหรือเฮาเองก็กินได้นะจ๊ะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ